สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องนะครับ เข้าสู่ช่อง กานตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ของวันเสาร์นะครับ ที่ 10 กันยายน 2565 นะครับ คลิปนี้เทวชูพี่น้องค้างไว้นะครับ จะพาพี่น้องมาดู มันอายุ 1 ปีกับอีก 4 เดือนนะครับ 1 ปี 4 เดือนนะครับ ดูลำครับ ลำนะครับ ถ้าเทียบกันกับ ซ้ำดำบักจกดำมีดนะครับ ตัวนี้ลำนะครับ อายุ 1 ปี 4 เดือนครับผม ลำค่อนข้างใหญ่นะครับ <laughs> เงาโค่นครับซ้ำ พี่น้องเห็นนะครับ 1 ปี 4 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นหยังนะครับ อายุถึงหลายแท้ กระปุกรัด คู่รัดน้ำครับ จุดสนตรงนี้ครับกับบ่หลายครับ มีอยู่ประมาณ10 ต้น ประมาณ10 ต้นนะครับ ตอนนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งหัวมันครับ พันธุ์หยังครับที่เห็นใบเขียวๆหนาๆสิ พันธุ์นาคขาวนะครับ นาคขาวหรือว่านาคีนะครับ หากพี่น้องสังเกตเบิ่งยอดมัน จะรู้ครับ นาคขาวลักษณะของเขา ยอดจะเป็น สีขาวๆครับ ยอดจะเป็นยอดก้านจะเป็นลำขาวๆออกเหลืองนิดหน่อยนะครับ ลำเขาก็จะเป็นสีขาวๆครับ บ่เขียวคือจั่งเกษตรยักษ์ อันนี้นะครับ อายุ 1 ปี 4 เดือนครับ โดยประมาณครับ ปี 4 เดือนไปปลายนี่แหละครับ นะครับ กับเมืองล่ำ แขนงเป็นออกมาครับ เงาต้นโอ้ ไงครับ แข็งแกนะครับ ตัวนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหัวมันครับ พี่น้องค่อยลุ้นหัวมันนะครับ 1 ปี 4 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับขวด น้ำขวดเล็กนะครับ แต่ว่าพอเพิ่นอยู่นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ ฝ่ามือครับ หัวนะครับ เป็นฝ่ามือกลางนะครับ เอาฝ่ามือหุบนี่ครับ หัว ใหญ่นะครับ ใหญ่หนาแข็งแกนะครับ ตัวนี้จะเป็น หัวมันอายุ 1 ปีนะครับ 1 ปี 4 เดือนนะครับโดยประมาณนะครับ จะ พาพี่น้องมา เมืองนะครับ ถามว่า ขนาดหัวซ้ำนี่น้ำหนักจักกิโลนะครับ พี่น้องก็ถามหลายคน เงานี่ก็โดยประมาณนะคิดว่าบ่ต่ำกว่า10 โลครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ พันธุ์นาคขาวหรือว่านาคีนะครับ อายุ 1 ปี กับ 4 เดือนนะครับ คนครับ ไปน้ำคู่ต้นยูคานะครับ ประมาณ10 เงาเลยละครับ โดยประมาณ 10 เงาเงาละ10 โล โดยประมาณทำนี้เขาก็ได้100 200 โลแล้วครับ คิดว่าบ่ต่ำกว่า100 200 โล ถ้าโลละ3 บาทเขาโดยประมาณตอนนี้เขาก็ได้ เงิน500-600 บาทแล้วครับตอนนี้ก็ถือว่า คิดกันเล่นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้องนะครับ มันอายุ 1 ปี 4 เดือนนะครับ โดยประมาณการบำรุงรักษาตัวนี้ก็ปล่อยถิ่มไว้เลยครับ มาฉีดน้ำหมักมาฉีดมัน แปลงไงเฮาทั้งนี้เฮากะ ฉีดน้ำใส่ไปน้ำครับพอได้ดูแลหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องนะครับ มาดูนะครับ มัน1 ปี 4 เดือนนะครับอยู่ทั้งหลังหมดนะครับอันนี้เดินยางลงมาแล้วครับ เดินลงมาแล้วก็พาพี่น้องเยี่ยมชม แปลงมันนะครับ ของการตะลุยการเกษตรพันธุ์เกษตรยักษ์หรือว่าเกษตรศาสตร์นะครับ ท้องถิ่นเขาเรียกกันนะครับ กะ สำหรับคลิปนี้กะ ถ้าพี่น้องเมืองเรากะ ได้ความรู้เพิ่มหรือเมืองเราก็ฝากอยากติดตามแต่สนใจนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง กานตะลุยการเกษตรหรือว่าช่องของคู่การนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ